สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า คุณเป็นคนยังไงในสายตาเจ้านาย การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ขอถามไพ่เลยนะว่าคุณดูเป็นคนยังไงในสายตาเจ้านาย ห้าไม้ เด็กเหรียญ ห้าไม้คืออะไร ขอขยายหน่อย เหมือนกับ สู้ไปด้วยกันแบบนี้ไหม คนที่ทีมต้องการอย่างเงี้ย เก้าดาบ ควีนดาบ พลังงานของเก้าดาบ คือคนที่ take a serious นะจริงจัง ห้าไม้เก้าดาบ ควีนดาบ คนจริงจัง คนเอาจริง คน มุ่งมั่น อึด มุ่งมั่นมากนะ แล้วก็ควีนดาบเป็นอะไรที่ ใกล้ๆจะ perfectionist แล้วนะ แล้วมาเด็กเหรียญเนี่ย ถ้าทำงานเกี่ยวกับคำนวณตัวเลขอะไรเนี่ย จะเป๊ะมาก จะเอาให้อยู่หมัดอะ กำลังจะถามว่าใช่ใช่ไหม สี่ไม้ใช่ เป็นคนแบบนี้ ละเอียดถี่ถ้วน ถูกต้องแม่นยำ ทั้งถูกต้องด้วย ทั้งจริงด้วย ข้อมูลจริงนะคะ ถูกเนี่ย ของเขาก็อาจจะฝั่ง เครื่องอื่นก็อาจจะถูก ของคุณก็อาจจะถูก ถ้าดูด้วยสายตา แต่ถ้าเกิดมาพิสูจน์เนี่ย คุณคิดเผื่อไปในลักษณะ มันคือความจริงไหม มันถูกอ่ะ มันใช่อ่ะ มันจริงไหม แบบนี้ด้วยนะ ข้อมูลเป็นข้อมูลจริงแบบนี้ค่ะ ของจริง คุณคือคนจริง เด็กเหรียญ10ดาบ10ดาบคืออะไร อธิบายเลยต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ จะบอกว่าแบบมีประสบการณ์เยอะอย่างเงี้ยมันก็ใช่นะ แต่อยากรู้อีกว่ามันยังไงอีก10ดาบ แล้วก็เด็กดาบ ด้วยประสบการณ์เยอะจริงแหละ ด้วยผ่านในลักษผ่านประสบการณ์มาเยอะทั้งด้านของ ประสบการณ์การทำงาน แล้วก็ประสบการณ์การดิวกับเด็กดื้อคนดื้อ คุณมีประสบการณ์แบบนั้น คุณมีประสบการณ์กับการดิวกับคนหัวแข็งนะคุณรู้วิธี ที่จะทำให้เด็กหัวแข็ง ที่ เหมือนจะเป็นมาในทรงแบบมีอีโก้เหมือน อัตราเยอะอย่างเงี้ยคุณรู้วิธี ที่จะทำยังไงให้แบบหลอกค่อยๆหล่อหลอมแต่ไม่ใช่เป็นคนหักหน้าใครนะ รู้วิธีตะล่อมตะล่อมค่อยๆหล่อหลอมค่อยๆให้พวกเขา เหมือนคุณไปละลายอัตตาของพวกเขาได้10ดาบเด็กดาบ คุณมีพลังงาน The Emperor คุณ ก็มีประสบการณ์อะจริงๆอะมันแน่นอะมันปิดไม่ได้ว่าคุณมีตรงนี้นี่เจ้านายมองคุณว่าคุณเป็น The Emperor นั่นก็คือว่า น่าจะเทียบเท่ากับเขา บางสิ่งบางอย่างเขาน่าจะ คล้อยตามคุณไหม นะ เหมือนคิดเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยถึงไม่มีคุณเขาคิดแบบนี้ ที่คล้อยตามเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะไป เขาอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะไปใส่ใจเรื่องนั้นพอดีว่าต้องตัดสินใจแบบ ทันเหตุการณ์ด่วนเนี่ยด่วนที่สุดตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าคือไว้ใจเวลาที่คุณตัดสินใจหรือแบบจั่วไพ่มาอย่างเงี้ยอย่างนั้นแหละดีละอย่างเงี้ยค่ะ มันคล้อยตามสถานการณ์ได้เพราะมองว่าคุณน่าจะเอาอยู่ น่าเคารพมีพลังงานของ คือผู้มีอำนาจมีบารมีในตัวด้วยนะบางทีคุณ อาจจะไม่ได้แบบ ทำท่าทางให้มันดูแบบน่าเกรงขามอะไรมากมายแต่ ด้วยเพราะว่าพลัง ในคลังความรู้ของคุณนะประสบการณ์ของคุณนะมันเยอะ มันฉายมันออกมามันเวลา แก้ไขสถานการณ์เวลาแก้ปัญหาอย่างเงี้ย มองแบบนี้นะ ดักทางคนเก่งนะมีกลยุทธ์ เลเวอร์เฮ้ยเขาแอบชอบคุณหรือเปล่า <laughs> พนักงานเจ้านายแอบชอบ พนักงานมีถมเทไปนะ เลเวอร์ดูตกหลุมรักอย่างเงี้ยคุณเป็นยังไง ในสายตาเจ้านายก็ถ้าเป็นในด้านของการงานก็คือดีลงานเก่งเข้ากับใครก็ได้ ดูรักงานใส่ใจกับงานดีนะดูแบบงานไหนคุณก็รู้สึกแบบมีความสุขกับงานนั้นๆหมดหรือจะเป็นผู้คนที่เข้ามาเหมือนกันดู มี จังหวะมีระยะนะมีการวางตัวดีคำพูดคำจานะคะ ดูน่ารักดูน่าหลงไหลดูน่ากอดน่าทะนุถนอมเจ้านายมองอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ดูน่าตกหลุมรัก ถ้าเป็นในด้านของ จิตวิญญาณก็เหมือนกับว่า มันเข้าใจกันอะดู connect กับเขาได้อะเหมือนคุณเข้าไป connect กับเขาได้รู้ความคิดก็เหมือนอย่างที่ไอบอกว่ามันคล้อยตามมันมีคนมีประสบการณ์ในด้านของการงานมาแล้วอะ บางทีเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ย แบบอย่ารอคนแบบนี้มานานแล้วอย่างนี้ก็ได้นะ มาทำให้คุณคือคนที่มาทำให้ องค์กร มีเกิดความ เกิดมนต์ขลังในลักษณะที่คุณอาจจะไปทำให้องค์กรหรือบุคลากรหลายๆคนเนี่ยมีความหลงใหลในการทำงาน เขาเห็นคุณทำงานเหมือนเราเห็นเด็กเหมือนเราเห็นเด็กแบบ กินขนมหรือกินข้าวอย่างเงี้ยโอ้ทำไมแบบกินแบบ น่าอร่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนกับเวลาคุณทำงานแล้วเนี่ย มันทำให้คนรอบข้างอะพลอยหลงใหลกับงานที่อยู่ในมือไปด้วยอะ ทำให้ผู้คนขยับตัวมากขึ้นนะหลงรักในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ใช่รับเฉพาะเงินเดือนคือเอาใจเข้าไปใส่ในงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คิงเหรียญ ดูนิ่งๆแต่ดูเฉียบคมนะ น่าจะเก่งด้านคำนวณหรือน่าจะบริหาร น่าจะดูคุณเป็นคนที่บริหารจัดการ บุคลากรเก่งหรือว่าจัดการแบบทรัพย์สินภายในบริษัทเก่งอะเป็นคนที่ ระมัดระวังถี่ถ้วนรอบคอบนะไม่น่าจะมีเรื่องแบบ ถ้ามีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเหมือนคุณจะเป็นคนที่แบบ เซฟหรือป้องกันอย่างเงี้ยคุณ ห่วงในเรื่องของการความปลอดภัยนะคะตัวของคุณอะ ใจดีแต่แบบนิ่งไม่ใช่ใครจะอะไรก็ได้นะเป็นคนใจดีคือไม่ได้เป็นพิษอะไม่มีพลังงาน toxic อะ พลังงาน อยู่ใกล้แล้วอบอุ่นอยู่ใกล้แล้วปลอดภัย ประเภทแบบปกป้องคุ้มครอง ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยที่ทำงานได้อะนะคะ 10เหรียญใช่ดูแบบเข้ากันกับ บุคลากรในที่ทำงานได้ดีนะคะ แล้วพอ10เหรียญมากับคิงเหรียญด้วยเนี่ยเหมือนกับว่า ไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่างแต่เหมือนคนมียศมีตำแหน่งเหมือนคนมีบารมีมีศักดิ์ศรีอะไรอยู่ในตัวแม้จะไม่ใช่คนที่อะไรมากมายกับอัตตาตัวตนแต่ว่ามีนิดนึงพอให้คนเคารพอะไรอย่างเงี้ยค่ะวางตัวเป็นนะคะ ก็ดูมีฐานะมั่งคั่งมั่นคงดูรวยดูแพงจังเลย <laughs> แต่งตัวน่าจะ หยิบจับอะไรมาเข้ามาแมทช์กับตัวเองมันดูแบบมีมูลค่าไปหมดอะคุณอะแต่ว่าไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับสุงสิงกับใครนะเงียบๆดูลึกลับลึกลับ เวลาไม่พูดไม่คุยกับใครก็ดูน่ากลัวอยู่นะคะ เหมือนคนมีอำนาจมีฐานะ มีความสูงส่ง ทางด้านปัญญา แล้วก็เป็นคนที่ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวก ใครจะ คือเป็นคนที่ให้ความเคารพทุกคนแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะคบ ใครทุกคนอะไม่ใช่คบไปทั่วไปเรื่อยเปื่อยอะจะมีสเปซเป็นของตัวเอง เป็นคนที่เข้าถึงยากอยู่เหมือนกันนะเห็นแบบเนี้ย เก้าไม้นะคะเป็นคนยืนหยัด อ๋อใครจะมารูปกล้ารูปคมนะ10ดาบเก้าไม้ The Emperor King เหรียญ Death เนี่ย ลางสังหรณ์นะน่าจะถ้าเกิดว่าเขา <coughs> หรือผู้คนอาจจะเคยได้สังเกตในด้านของ พลังงานจิตวิญญาณหรือว่าอาจจะมี คนอาจจะบอกใบ้หรืออะไรให้ คนรอบข้าง ในลักษณะของสิ่งลึกลับนะสิ่งที่ แบบ คนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นอย่างเงี้ยแต่คุณสามารถสัมผัสอะไรบางอย่างได้ว่าอ้าวลองไปเช็คตรงนั้นดูลองไปเช็คตรงนี้ดู แล้วมันถูกมันใช่อย่างเงี้ยคุณก็จะน่ากลัวเพิ่มขึ้นไปอีกในลักษณะของคลื่นพลังงานและสัญชาตญาณด้วยไม่ค่อยมีใครที่จะแบบ คนที่อยากจะสนิทกับคุณคือคนที่ไม่มีอะไรแอบแฝงเพราะเขาแบบชิลๆ ปล่อยๆไปไม่มี ที่จะมา คิดตลบหลังคุณนะอันนี้จะบริสุทธิ์แต่ถ้าเกิดใครที่ คิดไม่ดีคิดร้ายกับคุณอะไม่ คนเหล่านั้นจะไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าหาคุณเท่าไหร่ ยกเว้นแค่เรื่องจำเป็นจริงๆ เจ้านายมองแบบนี้ <clears throat> เจ้านายมองคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งสู้สุดฤทธิ์ ไม่ยอมให้ใครมา เหมือนเอางานหรือว่าเอาผลงานไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้อะคุณเป็นแบบนั้น นะคะ มันจะแบบเซอร์ไพรส์ตรงที่ถ้าเจ้านายคุณมองคุณตรงที่ว่าคุณสามารถ connect กับพลังงาน ในที่ทำงานได้หรือไม่ก็ดูเหมือนกับว่ามีดวงจิตดวงวิญญาณใหญ่ๆในที่ทำงานดูแลปกป้องคุ้มครองคุณเหมือน คนดีผีคุ้มอ่ะคุณจะเป็นแบบนั้นมีทั้งอำนาจด้วยมีทั้งคุณงามความดีในตัวด้วยอ่ะ บารมี หนึ่งถ้วยนะคะโอ้คุณเป็นคนน่ารักเป็นมิตรน่ะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาน่ายำเกรงก็จริงแต่ว่าจิตใจบริสุทธิ์ไม่ได้แอบแฝง ไม่ได้คิดอยากที่จะใช้อำนาจบารมีไปในทิศทางที่ไม่แฟร์กับใคร สองไม้ คุณไม่ใช่คนย่ำอยู่กับที่แล้วคุณเป็นคนที่เวลาทำอะไรมีแผน2แผน3เสมอถ้าพลาดตรงนี้ถ้าไม่ได้อุปกรณ์นี้เฮ้ยเราอยากทำอย่างอื่นเราจะไม่ยืนอยู่นิ่งๆเราจะต้องหาอะไรทำอยู่ตลอดนะคะสองไม้นี่วางแผนไว้ว่าถ้าเฮ้ยอันนี้ถ้าไฟดับล่ะทำยังไง ต้องมีสติอ่ะเหมือนคนมีสติอยู่ตลอดเวลาเหมือนคน มี plan แต่ก็ไม่ได้แบบคิดไปไกล ไม่ใช่คนแบบนั้นแต่ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าแบบนี้ไม่สำเร็จหรือไม่เสร็จทันเวลาคุณก็จะดิวกับใครดีทำยังไงต่ออะไรเงี้ยคุณจะลื่นไหลคุณจะมีวิธีมีหนทางของคุณเองนะคะ ฉันควรจะทำยังไงดีนะ สุภาพอ่อนโยนนะคะ ดูโอ้ใต้สำรับของใต้สำรับดูสิสองถ้วยเขาชอบคุณน่ะเจ้านายชอบคุณ คุณน่าจะเป็นคนโรแมนติกเนาะแต่ก็ดูดุบางที ไอ้นึกภาพไม่ออกนะคนลึกลับคนขรึมขรึมดูมีอำนาจวาสนาดูสูงศักดิ์สูงส่งบทที่เขาจะโรแมนติกเขาเป็นยังไง คนพูดห้วนๆนะควีนดาบอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับความจริงเวลาโรแมนติก นึกภาพไม่ออกจริงนะ แต่เขาเอาเถอะ เขาอาจจะเห็นมุมนี้ของคุณก็ได้นะเวลาที่คุณ รอยยิ้มหรือคำพูดเวลาที่คุณทำอะไรผิดแล้วรู้สึกขอโทษหรือว่าอ้อนอะไรงี้ไหมอัศวินถ้วยอ่ะ ขอโทษขอโทษจริงๆอะไรออกมาจากใจจริงอ่ะเขาจับตรงนี้ได้ไหมเห็น เอาจริงเอาจังดูดุดูอะไรแต่ว่าพอหนึ่งถ้วยมาเนี่ยเป็นคนที่ถ้าผิดก็ยอมรับผิดนะเป็นคนควีนดาบอ่ะ ก็เราผิดจริงอะไรเงี้ยเราก็ยอมรับแล้วเราก็กล้าเข้าไปขอโทษจริงๆแบบเนี้ยไปง้อจริงๆง้อด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างเงี้ยค่ะคุณจะเป็นคนลักษณะแบบเนี้ย นักเลงนะแล้ว เวลาขอโทษขออภัยก็คือออกมาจากความรู้สึกออกมาจากใจจริง ไม่ใช่แบบพูดส่งเดชขอโทษอะไรเงี้ยไม่ใช่นะพอดูอัศวินถ้วยแล้วอ่ะน่าจะเป็นแบบนั้น นะ นั่นแหละ คือให้ความเคารพคนด้วยความจริงใจจากข้างในจริงๆอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ